เขาลำเขาร้องอยู่มาไหนก็ไปหอบถิ่นหอบเสียไปเต้น หากินอยู่พุ่น เต้นได้เงินได้คำกูบ่ปากหรอกเขาจ้างมา หมอลำจ้างหาตัวไปเต้น เต้นมาเมียมาอีก ไปกินฉี่พุ่น กูบ่ได้ว่าคนดีหรอก เบียกบ่มีการบ่มีมีตั้งแต่ตั้งท่าไปถ้าไปเต้นไปนั่น ที่ไปเต้นให้หมาตัวไหนเงืด เต้นได้เงินได้คำกูบ่ปากดอก
เก็บให้เขาเจ้าเนี่ยเนาะ เดี๋ยวใส่สาดพื้นนี่
บ่ได้หนักใจเลยแม่หนักใจก้อนหินนี่แหละ